คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้ก็จะเป็น AFK Journey อีกแล้วนะครับ คลิปเนี้ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของซีซั่นใหม่นะครับ ว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ อะไรบ้างที่แบบเราต้องดอง มีอะไรที่ต้องดองไหมหรือว่าไม่ต้องดองอะไรเลยนะครับ ก็อันเนี้ยมีหลายคนถามผมเหมือนกันว่าแบบอย่างนาฬิกาอย่างเงี้ยมันจะมีนาฬิกาทรายใช่ไหมที่แบบพอกดอย่างของผมก็กดไปหมดแล้วที่พอกดแล้วมันจะได้ของรางวัลมาเลยเนาะที่แบบได้พวกสมุดอัพ EXP อะไรพวกได้ทอง ควรกดเลยไหมหรือว่าดองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือกล่องอุปกรณ์บางคนเนี่ยบางคนก็ถามว่าเอ้ยเราควรดองกล่องอุปกรณ์ไหมเพราะว่าเราจะได้เปิดมาปุ๊บเป็นกล่องซีซั่นหน้าเป็นอุปกรณ์ซีซั่นหน้าอะไรแบบนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเฉลยให้หมดเลยเนาะว่าอะไรบ้างที่ต้องดองอะไรบ้างที่ดองไม่ได้นะครับหรือว่าเราไม่ควรดองอะไรเลยนะมาอย่างแรกนะครับ AFK AFK ตอนนี้ถ้าใครผ่านด่าน 1125 แล้วนะครับ คุณสามารถกดพวกกล่องนาฬิกาทรายได้หมดเลยเนาะเพราะว่าพวกของต่างๆเนี่ยพวกทรัพยากรที่คุณได้จากการ AFK ตามจำนวนชั่วโมงเนี่ยต่อชั่วโมงอ่ะมันตันแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นด่านอนันต์ไปจนถึงแบบด่าน 2,000 ด่าน 3,000 ก็ตาม คุณจะได้รางวัลต่อชั่วโมงเท่าเดิมแล้วนะครับ เพราะว่ารางวัลตันแค่นี้นะ มันจะไม่มีการได้เพิ่มนอกจากนี้อีกแล้วนะครับ เพราะงั้น การที่เริ่มวันมาสมมุติแบบ7 โมงเช้าปุ๊บ คุณสามารถกดอันนี้ได้รัวๆเลยนะครับ คุณสามารถรับสิทธิ์แบบทันทีเนี่ยกดได้รัวๆเลยจนหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งรอให้ไปด่านไกลๆแล้วค่อยมากดแล้วนะครับ รวมถึงนาฬิกาทรายด้วยก็สามารถกดใช้ได้หมดเลย เมื่อคุณผ่านด่าน 1125 แล้วนะครับ เอาทรัพยากรมาให้หมดนะครับ แล้วก็ใน AFK เนี่ย ตอนเนี้ยผมขอเรียกแบ่งไว้ 2 อย่างแล้วกันเนาะ เพราะว่าในเกมนี้เขาจะมีเรื่องระบบซีซั่นนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกัน ก็คืออย่างที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ในเซิร์ฟ G นะครับ จะเป็นคอนเทนต์ที่เรียกว่า non season non season ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่จะไม่เกี่ยวกับซีซั่นเลยนะครับ อย่างด่าน AFK ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ หรือว่าตัวละครเลเวลเราตอนนี้ อุปกรณ์ที่เราใส่กันอยู่ตอนนี้จะเป็น non season นะครับเรียกว่าเป็น base ของเกมแล้วกัน non season คือ base ของเกมตอนนี้ แต่ว่าพอมีซีซั่นเข้ามา พอมีซีซั่นใหม่เข้ามาปุ๊บ มันจะมีซีซั่นเข้ามาครอบเอาไว้อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็จะยึดจาก base เดิม base เดิมเราตันที่เลเวล 240 พอมีระบบซีซั่นเข้ามา เราจะสามารถอัพเลเวลขึ้นไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าเป็นระบบซีซั่นนะครับ อย่างในด่าน AFK เนี่ยก็จะมี AFK ของซีซั่นเหมือนกันนะครับ อ่ะรูปนี้นะครับ ตรงไอเนี้ยตรงปุ่มเนี้ยก็คือมันจะสามารถสลับไปมาได้ระหว่าง AFK Season กับ AFK Non Season อย่างเนื้อเรื่องผู้เริ่มต้นเนี่ยก็คือ Non Season ก็คือที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้นี่แหละคือในเรื่องของผู้เริ่มต้น แต่ถ้าเรากดสลับไปทีหนึ่งมันจะเป็น AFK ของ Season ก็คือแต่มันก็จะเป็นชื่อของซีซั่นนั้นๆนะครับ อย่างซีซั่นหน้าก็จะเป็นคลื่นแห่งอุบายก็จะเป็นคอนเทนต์ของซีซั่นนั้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของเลเวลนะครับ อย่างตอนนี้เราถึงเลเวลตันและเราไม่สามารถอัพเลเวลไปไกลได้มากกว่านี้แล้วนะครับ เลเวลทุกตัวละครของเราตอนนี้จะตันที่เลเวล 240 แต่ว่าพอซีซั่นเข้ามานะครับ เราจะสามารถอัพเลเวลเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ เพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะ จะไปแบบ 200 300 400 500 ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตามทรัพยากรที่เราได้รับมานะ แล้วก็การอัพเลเวลซีซั่นเนี่ยจะใช้สมุดที่แตกต่างจากสมุดปกติ เห็นไหมครับว่าสมุดอันนี้มันจะมีดาวๆ ซึ่งสมุดอันเนี้ยก็คือสมุดการอัพเลเวลของซีซั่นคอนเทนต์ ซึ่งเราสามารถหาได้จากที่ไหนบ้าง สมุดตรงนี้เราจะสามารถหาได้จากคอนเทนต์ภายในซีซั่น การทำ quest การผ่านด่าน AFK ในซีซั่น ย้ำว่าด่าน AFK ในซีซั่นนะครับ เพราะว่าพอเปลี่ยนซีซั่นใหม่มา มันจะเป็น AFK มันจะเป็น AFK Stage ประจำซีซั่นที่มาแทนอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็เล่น AFK Stage ซีซั่นเราก็จะได้ทรัพยากรเป็นพวกสมุดพวกนี้ที่เอาไว้อัปเกรดเลเวลในซีซั่นนะครับ แล้วก็การทำ quest อะไรพวกเนี้ย มันจะมีพวก quest ใหม่ๆมาที่เป็น quest เฉพาะซีซั่น มันก็จะได้ทรัพยากรพวกนี้มาในการอัพนะครับ อย่างตรงนี้เขาเขียนกำกับไว้เลยนะครับว่าเลเวลซีซั่นนะครับ เห็นปะก็คือตรงนี้อัพไปได้เรื่อยๆเลย ส่วนถ้าคนถามว่าเราสามารถอัพได้ถึงไหน ก็อัพได้ถึงตอนที่ซีซั่นนี้หมดเวลาลงนะครับ เพราะว่าพอซีซั่นหมดเวลาลงเนี่ยเขาจะรีเลเวลกลับมา คือเรามองแค่ว่า base ของเก่าเราคือเลเวล240 เนาะ base ของเก่าคือเลเวล240 พอซีซั่นมาอัพเลเวลไป1,000พอหมดซีซั่นแล้วก็คือตัดแบบโละทิ้งเลยโละซีซั่นที่เราเล่นอยู่ทิ้งเลย เราจะกลับมาที่เลเวล240 พอซีซั่นใหม่มาซีซั่น3มา อ่ะแล้วก็มาอัพเวลต่อจาก 240 อัพขึ้นไปต่อ เหมือนแล้วก็ทำเหมือนเดิม พอจบซีซั่นอ่ะเอาของเก่าทิ้งกลับมาเลเวล240 ภาพมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าคนถามว่า เอ้ย แล้วเราอัพไปแล้วมันได้อะไรวะ อัพไปทำไมวะ คืออัพไปในซีซั่นแล้วเดี๋ยวก็รีกลับมาหรอ ก็ตรงนี้มันเหมือนการเก็บสะสมคะแนนนะครับ เพราะว่ายิ่งเราอัพเลเวลขึ้นไปเยอะๆนะครับ เราจะได้ point มา point ก็คือแต้มเนาะ เราจะได้แต้มมานะครับ ซึ่งแต้มตรงเนี้ยยิ่งเราสะสมในซีซั่นเยอะได้เท่าไหร่ เราจะได้ทรัพยากร ได้ตั๋วกาชากลับมา เอาไปเล่นต่อนะครับ หลังจบซีซั่นเราจะได้ของรางวัลกลับมา เพราะงั้นเขาพยายามทำให้เราต้องมาเล่นคอนเทนต์ซีซั่นนะครับ อัพเลเวลซีซั่นพัฒนาตัวละคร พัฒนา account ของเรา เพื่อได้ทรัพยากรกลับมามาเล่นต่อในซีซั่นหน้านะครับ เพราะงั้นยังไงก็คุ้มอยู่แล้วที่เราจะเล่นอัพเลเวลตัวละครขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ อัปเกรดทรัพยากรผ่านด่าน AFK ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับที่อุปกรณ์นะครับก็จะมีอุปกรณ์ซีซั่นอันเนี้ยก็จะมีหลายคนที่ถามว่าเฮ้ยลองกล่องไว้ดีไหมพี่แบบเฮ้ยควรหลอมไปเลยไหมอันเนี้ยควรหลอมไปเลยปะหรือว่าแบบควรรอดีรอไว้หลอมแบบของซีซั่นใหม่เลยดีไหมนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับเราสามารถทำตรงนี้ให้ตันให้หมดได้เลย นะครับสามารถทำให้มันเป็นตันหมดทุกอันได้เลย ตอนนี้นะครับไม่ต้องมานั่งรอนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอซีซั่นมามันก็จะมีเหมือนกันเหมือนกับก่อนหน้านี้เลยเหมือนกับด่าน AFK เลยก็คือคุณต้องมากดตรงนี้ ก็คืออุปกรณ์ non season ก็คือเนื้อเรื่องผู้เริ่มต้นพอกดเปลี่ยนไปปุ๊บมันจะเป็นอุปกรณ์ของซีซั่น ซึ่งอุปกรณ์ของซีซั่นจะหาได้ง่ายมากกว่าอุปกรณ์ของ non season อุปกรณ์ของซีซั่นเนี่ยคุณจะสามารถหาได้จาก AFK State เลยซึ่ง drop เยอะมาก มันจะ drop แบบเป็นเรื่องปกติเลยนะครับอุปกรณ์ของซีซั่นเนี่ย ก็แค่คุณแบบคุณเปิด AFK ทิ้งไว้แล้วคุณมากดกล่องเนี่ยมันได้แล้วนะมันได้เยอะมากๆด้วยนะครับมันจะแตกต่างจากใน non season ที่แบบนานๆจะมาสักชิ้นหนึ่งหรือจะมาสักกล่องหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็คือมันจะได้ตามเลเวลของเราเนาะก็คือยิ่งเราเลเวลเยอะเราด่าน AFK สูงมันก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของซีซั่นนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่อง Artifact เหมือนกันนะครับถ้าใครมี Artifact คือตอนนี้คือคุณสามารถอัพให้เต็ม10ไปได้เลย คุณไม่ต้องมาเก็บรอนะครับไม่ต้องมาแบบเก็บไว้รอหรือว่าเอ้ยอันนั้นไม่ได้ใช้หรือเปล่าเก็บไว้เผื่ออัพซีซั่นอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับ พอซีซั่นมาปุ๊บมันจะมีปุ่มเหมือนเดิมเลยปุ่มให้คุณกดสลับไปสลับมาพอกดสลับปุ๊บมันก็จะเป็น Artifact ของซีซั่น ก็คือคุณก็จะรออัพแค่ในของซีซั่นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราเล่นซีซั่นไปเพื่ออะไรนะครับหลายคนอาจจะเกิดคำถามเนาะหลังจากฟังมาตั้งแต่ต้นว่า เราจะเล่นซีซั่นไปเพื่ออะไรวะเล่นซีซั่นไปแล้วเดี๋ยวมันก็รีกลับมาเวล240หรอแบบของทุกอย่างที่เราฟาร์มมาก็หายไปพอจบซีซั่นอะไรเงี้ยแล้วเราจะเล่นมันไปทำไมคำตอบคือตรงนี้นะครับ คำตอบก็คือ อย่างที่ผมบอกไปว่าการที่เราอัปเกรด ทำให้ Account เรามันเติบโตในระหว่างซีซั่นเนี่ยมันจะมีการเก็บสะสมแต้มเนาะ อย่างนี้นะครับก็คือเลเวลซีซั่นเนี่ยซีซั่นเลเวลเมื่อคุณอัปเกรด1เลเวลมีค่าเท่ากับ10 point ถ้าคุณอัพเลเวลไปได้เรื่อยๆ คุณก็จะได้ point ตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม แบบได้แต้มตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณอัปเกรดอุปกรณ์เลเวลคุณก็ได้แต้มเพิ่ม คุณอัปเกรด artifact level คุณก็ได้แต้มเพิ่ม คุณอัปเกรดเลเวล artifact 20 บวกขึ้นไปคุณก็ได้แต้มเพิ่ม คุณอัปเกรด charm ของ season คุณก็ได้แต้มเพิ่ม แล้วแต้มตรงนี้เอาไปทำอะไร แต้มตรงนี้ก็คือเอาไว้แลกของนะครับ ซึ่งอยู่หน้านี้นะ นี่ แต้มตรงนี้จะเอาไว้แลกของนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างคะแนนกับของรางวัลของซีซั่น1ซึ่งเซิร์ฟเราไม่ทันอยู่แล้วนะครับเซิร์ฟ G ไม่ทันอยู่แล้ว เป็นของเซิร์ฟ S นะครับ ซึ่งอย่างอันนี้ถ้าเรามาดูนะ ถ้าเราเก็บอย่างแบบไอ้นี่เลย เก็บแบบต่ำๆเลยนะครับ10,000แต้มอะ10,000แต้มเนี่ย คุณเก็บ10,000แต้มเนี่ย คุณจะได้ ตั๋วดำ90 ตั๋ว แล้วก็ Temporal Essence ก็คือหินส้ม กุญแจส้มนะครับ กุญแจส้มอีก 120 เม็ด แล้วก็ได้กล่องเลือกแสงมืดอีก 1 กล่องนะครับ เป็นไง น่าเล่นแล้วไหมซีซั่นคอนเทนต์ซีซั่นรู้สึกว่าน่าเล่นแล้วไหมรู้สึกว่าแบบเอ้ยก็ไปเล่นเล่นเก็บ AFK น่าเล่นแล้วปะ คือ เนี่ยมันได้เยอะมันได้กลับมาเยอะมากนะ คือ 90 90 ตั๋วดำคือ 3 การันตีนะครับ 3 การันตีบวกกับเม็ดส้มอีก 120 เม็ด แล้วก็กล่องเลือกแสงมืดนะ อันนี้คือ Glorious Hero Chest ที่กล่องเลือกแสงมืดนะครับ เลือกแสงมืดได้เลย 1 ตัว นะครับ แล้วก็ถ้าคุณทำแต้มเกินมา ถ้าคุณทำแต้มเกินมาเยอะนะครับจาก 10,000 อันนี้คือเป็น base 10,000นะครับ 10,000 นี่คือต่ำสุด เรียกว่าเป็นค่าที่เราควรทำได้เพื่อเอาของรางวัลแบบ max ที่สุดจากเขานะครับ แต่ถ้าคุณทำแต้มได้มากกว่า10,000ล่ะ ก็คือคุณจะได้เพชรเพิ่มนะครับ1 per 5 point 1เพชรต่อ5 point ที่เกินมา สมมติว่าผมทำมาได้10,000กับอีก10 10,000กับอีก10แต้มอ่ะ10,000 10แต้ม ผมก็จะได้มาเพิ่ม ตรงนี้นะครับ อีก2เพชร ก็ถ้าคือคุณทำแต้มมาเยอะคุณก็ได้เพชรเพิ่มมาด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้ คุณจะได้ Twilight Essence หรือว่ากุญแจแดงด้วยไอเม็ดแดงนะครับ ที่เอาไว้อัพอาวุธระดับแบบ บวก 15 ไป 20 ซึ่งอันนี้ก็คือจะได้ 1 เม็ดต่อ100แต้มที่เกินมา ก็คือถ้าผมทำแต้มได้10,100แต้มอ่ะ10,100แต้มเนี่ยผมก็จะได้อันเนี้ยเม็ดหนึ่ง ได้อันนี้เม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เพชรเพิ่มมาอีก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่ามันทำให้ซีซั่นแบบ มันคือเราไม่ได้เล่นโดยเสียเปล่า เราเล่นแล้วเราก็ได้ของได้ทรัพยากรกลับมาอย่างที่ผมบอกนะครับ เอามาเล่นต่อในซีซั่นถัดไป พองั้นหลังจบซีซั่นทีมเราดีขึ้นแน่นอน ทีมเราแบบจะอัปเกรดอะไรเยอะขึ้นแน่นอน อัปเกรดทั้งอาวุธ อัปเกรดทั้งตัวละครทีม มีตัวแสงมืดมาด้วย 1 ตัวประมาณนั้นนะครับ ได้เพชรได้อะไรมาเพิ่มด้วยนะ ยิ่งเราขยันเล่นแล้วก็ได้เพชรกลับมา มาเปิดตู้ rate มาเปิดตู้ขาวเต็มไปหมดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคนที่ได้เข้ามาฟังก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ เรื่องของคอนเทนต์ season เรื่องของระบบ season ในเกมนี้เนาะ ก็ถ้าถามผมมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่แหละในเกมแนวนี้นะในเกมแนว Idle ในเกมแนวกาชาสร้างทีม ที่เขาทำเป็นระบบ season แบบมาครอบระบบหลักอย่างเงี้ย ปกติก็ไม่ค่อยเห็นหรอกมีเกมนี้นี่แหละที่ทำระบบมา ซึ่งตรงนี้หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจกันเยอะเนาะก็ยังไงก็ลองทำความเข้าใจกันดูนะครับ ผมน่าจะอธิบายไปครอบคลุมระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ